สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาแก้ปัญหานะครับ น้ำนะครับใน ชักโครกเราครับไม่ตัดนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะถอดสายให้ดูครับนี่ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไหลจนเต็มนะครับ แต่ว่าเขาไม่ตัดนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ก็สาเหตุนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ว่าถ้าไหลแบบนี้นะครับ วันสองวันนะครับ ห้องน้ำเราก็เต็มนะครับ นี่ครับคือเขาไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เราไป ดูบ่อพัก นะครับ นี่นะครับก็คือ ถ้า น้ำไม่ตัดนะครับ จะทำให้ บ่อพักเรานะครับ ก็จะเต็มแบบนี้นะครับ ถึงจะ ดูดไปนะครับ ก็ไม่เกิน3วัน4วันครับเขาก็เต็มอีกนะครับ เพราะน้ำเขาไหล ลงมาตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปแก้ไขกันเลยนะครับ นี่นะครับสาเหตุก็คือ จะมี หินปูนนะครับ เกาะอยู่นะครับ ตามไอตัว ลูกลอยเขานะครับแล้วขาลูกลอยนะครับถ้ามีคราบหินปูนเกาะอยู่เขาก็จะ ไม่ ตัดน้ำนะครับ เพราะว่า เขาจะไม่สะดวกนะครับ คือ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่สะดวกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะถอดชุดนี้ออกมาทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ น้ำไหลไม่หยุดนะครับ เราก็งัดออกมาเห็นไหมครับ ว่าจะมี หินปูนเกาะอยู่ เยอะเลยนะครับ เราก็จะถอดมาทำความสะอาดนะครับ หาเหล็กหา ของแหลมนะครับ มาแซะออกนะครับ ถ้า เพื่อนๆจะถอดชุดนี้ออกมาเลยก็ได้นะครับ นี่ครับถอดออกมาได้ครับ เพราะว่าหินปูนเขาเกาะเยอะเลยนะครับ หรือจะทำการ ทำตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โดยไม่ต้องถอดนะครับ เพราะว่า จุดที่ทำให้ ไม่ตัดน้ำก็คือตรงนี้นะครับ ตรงคอลูกลอยนะครับ เพราะว่า เขา ขยับไม่สะดวกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ถอดนะครับ ผมจะทำตรงนี้เลยนะครับ ครับแล้วก็หา ไขควงหรืออะไรนะครับ มาแซะออกเลยนะครับ เพราะว่า เป็นตัวการนะครับที่ทำให้ ลูกลอยเราไม่ตัด แล้วก็น้ำไหลตลอดนะครับ
อ๋ออ๋อรู้แล้ว
นี่นะครับส่วนขาเขาครับส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถถอดได้นะครับนี่ครับเรา สามารถบีบตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับก็เห็นว่าหินปูนนะครับอยู่ข้างล่างเต็มครับคือ สาเหตุที่น้ำเราไหลไม่หยุดนะครับเพราะว่าเขาลอง ตรงขาอยู่นะครับก็ทำให้ เขาดัน ลูกลอยเราขึ้นนะครับแล้วก็น้ำไม่สามารถ ปิดเองได้นะครับ จากนี้นะครับเราก็จะใช้ไขควงหรือเหล็กแหลมครับแซะตรงนี้นะครับ เอาให้ หินปูนที่เกาะอยู่ออกให้หมดนะครับ เราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็ใส่ตามที่เราแกะออกมานะครับ เรียบร้อยครับลูกลอยเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็เปิดน้ำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มาถึงแล้วเขาจะตัดหรือเปล่านะครับ นี่ครับเพราะปกติเขาไม่ตัดนะครับแล้วก็น้ำมาท่วมตรงรูเดนนี้นะครับแล้วเขาก็ ไหลลงไป ท่อพักนะครับทำให้ ส้วมเราเต็มนะครับ อย่างนี้วันเดียวหรือ2วันนะครับเต็มนะครับเรามาแก้ปัญหาก็คือ เราทำการกำจัดนะครับคราบหินปูนนะครับที่เกาะฝังนะครับทำให้ ขาตัวนี้นะครับเขาไม่ทำงานนะครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็ตัดแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วปกติจะท่วมมาถึงนี้เลยนะครับ กดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับก็ มันดูแลนะครับไม่ให้คราบหินปูนเขาเกาะได้นะครับถ้าเกาะแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ทำให้ลูกลอยเราไม่ตัดนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับดูนะครับว่าลูกลอยจะตัดไหมนะครับ ก็ อันนี้ก็ยังมีคราบหินปูนเกาะติดอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีเวลาว่างผมก็จะทำความสะอาดนะครับ มาถึงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะตัดแล้วนะครับ นี่ครับตัดแล้วนะครับ ก็มาถึงลูกลอยพอดีนะครับลูกลอย น้ำดันลูกลอยขึ้นนะครับทำให้ขากด นะครับ เป็นการปิดนะครับ ตัดน้ำนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ